โดนครับ ไม้เดียว สายแก้คันนะครับ นี่นะครับ สายแก้คันนะครับ ปลาช่อน สายแว้นนะครับ สายสีดำนะครับสายแก้คันสีดำ โอ้โดนเข้าไป เต็มตะขอครับ โอเคครับ สายแก้คันสุดยอดครับผม